กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องเราเทรดเดอร์ที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปปลาววันนี้เรามาติดตามสถานการณ์ของเหรียญโทเค็น Ripple XRP หลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมาสินทรัพย์ดิจิทัลทั่วโลกได้ถูกเทขายลงไปอย่างหนักหน่วง โดยในตอนนี้เองราคาของเหรียญ Ripple นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ สองจุดสี่สอง เหรียญดอลลาร์สหรัฐ โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาของเสียของเหรียญนั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนการติดลบลงไป สองจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์โดยในตอนนี้สัญญาณทางเทคนิค Machine ยังคงบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงมีแนวโน้มที่จะถูกเทขายลงต่อไปในฝากฝั่งของ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ เอง เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ นั้นยังคงบ่งบอกนักลงทุนว่าเหรียญนั้นยังคงมีแนวโน้มที่จะถูกเทขายลงไปได้อีกหลังจากที่สัญญาณเข้าซื้อหรือเก็งกำไรของเรานักลงทุนได้หดหายออกไปแล้ว และดูเหมือนว่าในวันนี้เองยังคงมีแรงซื้อกลับเข้ามาได้เพียงแค่เล็กน้อยไม่แตกต่างไปจากวันก่อนหน้านี้มากนัก ในฝากฝั่งของตัวแนวรับและแนวต้านที่สำคัญเรายังคงมองเห็นแนวรับแนวรับแรกหากเหรียญร่วงลงมาอยู่ที่ สองจุดสองแปด เหรียญดอลลาร์สหรัฐและแนวรับต่อไปอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐ แนวต้านที่สำคัญอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เหรียญหากผ่านพ้นจุดนี้ขึ้นไปได้อาจต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่แข็งแกร่งอยู่ที่ สามจุดสี่ เหรียญดอลลาร์สหรัฐ วันนี้มีข่าววิเคราะห์จากทีม เอ ไอ ที่ได้รวบรวมข่าวสารข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้เกี่ยวกับเหรียญ Ripple XRP เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นจะเป็นยังไงลองไปรับฟังทีม เอ ไอ กันดูครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกข้อมูลชุดหนึ่งที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับ XRP นะครับ สกุลเงินดิจิทัลที่หลายคนจับตามองอยู่ คือมันมีทั้งเรื่องการวิเคราะห์ทางเทคนิคที่ดูเหมือนจะมีสัญญาณบางอย่างออกมา แล้วก็มีข่าวฝั่งสถาบันด้วยที่อาจจะส่งผลต่อภาพรวม ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเป็นบทวิเคราะห์ที่เขาพยายามมองไปข้างหน้าว่า XRP มีโอกาสไปทางไหนได้บ้าง เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือเอ่อกลั่นเอาประเด็นสำคัญสำคัญจากบทวิเคราะห์นี้ออกมาดู ทั้งเรื่องกราฟราคา แล้วก็ข่าวใหญ่อย่างพวกความร่วมมือใหม่ๆ หรือแผนระดมทุน ลองมาดูกันครับว่าปัจจัยพวกนี้มันมันเชื่อมโยงกันยังไง มีความหมายอะไรซ่อนอยู่บ้าง มาเริ่มกันที่มุมมองเทคนิคก่อนเลยดีกว่าครับ ข้อมูลที่เรามีตอนนี้คือ ราคา XRP อยู่ทดแถวเอ่อ สองจุดสี่เอ็ด ดอลลาร์สหรัฐ แล้วกราฟรายสัปดาห์เนี่ยกำลังสร้างรูปแบบที่เขาเรียกว่า cup and handle หรือถ้วยพร้อมหูจับ อันนี้มันคืออะไรครับ แล้วมันสำคัญยังไง
ค่ะ รูปแบบถ้วยพร้อมหูจับหรือ cup and handle เนี่ยนะคะ ก็เป็นรูปแบบคลาสสิกในการวิเคราะห์ทางเทคนิคเลยค่ะ ปกติแล้วมันมักจะบ่งชี้ถึงช่วงที่ราคาเอ่อสินทรัพย์กำลังสะสมพลังหลังจากที่ขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วก็พักตัว ก่อนที่จะมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้อีก ส่วนที่น่าสนใจคือบทวิเคราะห์เขาอธิบายว่าส่วนถ้วยหรือ cup ในกรณี XRP นะคะ เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเอ่อกลางเดือนมกราลากยาวมาถึงกลางเดือนกรกฎาเลยค่ะ มันก็แสดงให้เห็นถึงแรงซื้อที่ค่อยๆ สะสมเข้ามาเรื่อยๆ ทำให้ราคามันโค้งขึ้นเหมือนก้นถ้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าตลาดค่อยๆ สร้างฐานสะสมแรงซื้อมาเรื่อยๆ ในช่วงนั้น แล้วส่วนหูจับหรือ handle ล่ะครับ มันบอกอะไรเรา
ส่วนหูจับที่กำลังฟอร์มตัวอยู่นี้นะคะ ตามข้อมูลที่เราดูมา มันเหมือนเป็นช่องราคาที่ค่อยๆเอ่อเคลื่อนตัวลงนิดๆ เป็น descending channel เล็กๆ นะคะ ตรงนี้ก็มองได้ว่าเป็นช่วงพักตัวระยะสั้น หรืออาจจะเป็นช่วงที่เอ่อนักลงทุนบางส่วนเริ่มขายทำกำไรออกมาบ้าง
เทขายทำกำไรกันก่อน
ใช่ค่ะ profit taking ทำให้ราคาอาจจะย่อลงมานิดหน่อย แต่การย่อเนี้ยไม่ควรจะลึกเกินไปจนเสียทรงนะคะ มันเหมือนการย่อยข่าวรอจังหวะ ก่อนที่อาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาดันราคาขึ้นไปอีกรอบค่ะ
งั้นจุดสำคัญจริง ๆ มันอยู่ตรงไหนครับสำหรับรูปแบบนี้
จุดสำคัญที่สุดเลยก็คือแนวต้านแถวๆสามดอลลาร์สหรัฐค่ะ ตรงเนี้ยเปรียบเหมือนขอบถ้วยหรือ neckline ของรูปแบบนี้เลย การที่ราคาจะยืนยันรูปแบบ cup and handle แล้วก็ส่งสัญญาณว่าจะไปต่อได้เนี่ยจำเป็นต้องทะลุผ่านแนวต้าน สาม ดอลลาร์นี้ขึ้นไปให้ได้ชัดๆค่ะ แล้วก็ต้องมีvolume ซื้อขายเข้ามาสนับสนุนด้วยนะคะ
แล้วถ้าสมมุติว่ามันทะลุ สาม ดอลลาร์ไปได้จริง ๆ บทวิเคราะห์เขามองเป้าหมายไว้ที่ไหนบ้างครับ
ถ้าหากราคาสามารถเอ่อ break out เหนือ สาม ดอลลาร์ได้สำเร็จนะคะ บทวิเคราะห์ประเมินว่ามีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างแรงเลย อาจจะถึง ร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวค่ะ โดยเขาคำนวณเป้าหมายราคาตามหลัก Fibonacci extensions ซึ่งเป็นเครื่องมือทางเทคนิคอย่างหนึ่ง
อ๋อครับ
อาจจะไปถึง ห้าจุดหก ดอลลาร์ได้เลย
Fibonacci extensions หมายถึงการเอาความสูงของส่วนถ้วยมาใช้วัดเป้าหมายราคาหลัง breakout หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ หลักการทั่วไปคือแบบนั้นเลย คือวัดความลึกของตัวถ้วย แล้วก็เอาระยะนั้นไปวางต่อจากจุดที่เบรกขอบถ้วยขึ้นไป เพื่อหาเป้าหมายที่เป็นไปได้ตามสัดส่วนฟิโบนัชชีแต่ก็ต้องย้ำนะคะว่า อันนี้เป็นแค่การคาดการณ์ทางเทคนิค ยังมีปัจจัยอื่น ๆ อีกเยอะ แต่ในทางกลับกันก็ต้องไม่ลืมมองแนวรับด้วยเหมือนกันค่ะ บทวิเคราะห์ชี้ว่าแนวรับสำคัญตามโครงสร้างราคา แล้วก็ระดับ Fibonacci retracement ที่ ศูนย์จุดสองสามหก
อ๋อ อีกตัวหนึ่ง
ค่ะ ซึ่งเป็นระดับที่มักใช้หาแนวรับที่เป็นไปได้ หลังราคาขึ้นมาแล้วพักฐาน อยู่แถวๆ สองจุดหนึ่งห้า ดอลลาร์ค่ะ
Fibonacci retracement ก็เอาไว้หาแนวรับเวลามันย่อตัวลงมาใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันช่วยประเมินว่าถ้าราคาย่อลงมา มีโอกาสจะหยุด หรือมีแรงซื้อกลับเข้ามาแถวๆไหนบ้าง ดังนั้นการที่ราคา XRP จะยังคงรักษาแนวโน้มบวกตามรูปแบบนี้ไว้ได้ การยืนเหนือแนวรับ สองจุดหนึ่งห้า ดอลลาร์ก็เลยสำคัญมาก ถ้าหลุดระดับนี้ไป ภาพเทคนิคอาจจะต้องเออประเมินกันใหม่ค่ะ นอกจากนี้การที่ราคาสามารถยืนเหนือระดับ สองจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ได้ต่อเนื่อง ก็จะเป็นสัญญาณที่ดี ช่วยยืนยันแรงซื้อ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการไปทดสอบ แล้วก็ทะลุแนวต้าน สาม ดอลลาร์ต่อไปค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนเรื่องภาพเทคนิคแล้ว คราวนี้ลองเปลี่ยนมาดูฝั่งปัจจัยพื้นฐาน หรือข่าวความเคลื่อนไหวที่อาจจะมาหนุนภาพเทคนิคกันบ้าง เห็นว่ามีประเด็นใหญ่ ๆ จากฝั่งสถาบันเข้ามาด้วย เรื่องแรกนี่เกี่ยวกับบริษัท Evernorth ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียว Evernorth เนี่ยเป็นบริษัทที่ได้รับการสนับสนุนจาก Ripple อยู่แล้วนะคะ แล้วตามข้อมูลที่เรามีคือ บริษัทนี้กำลังมีแผนจะระดมทุนครั้งใหญ่เลย มูลค่ากว่า พัน ล้านดอลลาร์ ผ่านกระบวนการ ไอ พี โอ หรือการเสนอขายหุ้นครั้งแรกให้ประชาชนทั่วไป เพื่อเข้าจดทะเบียนในตลาด NASDAQ ของสหรัฐค่ะ
โหระดมทุนพันล้านดอลลาร์นี่ไม่น้อยเลยนะครับ แล้วเป้าหมายคืออะไรครับ เกี่ยวกับ XRP โดยตรงเลยหรือเปล่า
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยค่ะ เป้าหมายหลักที่เขาระบุไว้คือ เพื่อนำเงินทุนที่ได้เนี่ยไปสร้างคลัง XRP ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ภายใต้โครงสร้างของบริษัทมหาชน ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้เข้ากับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น การเคลื่อนไหวของ Evernorth ครั้งนี้มีนัยสำคัญมาก ๆ อย่างแรกเลยคือ มันเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่า พยายามจะผลักดันให้ XRP ได้รับการยอมรับในวงกว้างขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มนักลงทุนสถาบัน การมีบริษัทมหาชนในตลาดอย่าง NASDAQ ถือ XRP เยอะ ๆ เนี่ย ย่อมสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็เปิดทางให้นักลงทุนสถาบันเข้ามาลงทุนใน XRP ได้ง่ายขึ้น ผ่านการซื้อหุ้น Evernorth แทนนะคะ
อ๋อ เหมือนเป็นการสร้างช่องทางให้นักลงทุนสถาบัน ที่อาจจะยังไม่สะดวกหรือลงทุนในคริปโตโดยตรงไม่ได้ ให้เขามามีส่วนร่วมกับ XRP ผ่านตลาดหุ้นแทนได้
ใช่เลยค่ะ เป็นการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างโลกการเงินแบบดั้งเดิมหรือ TradFi กับโลกสินทรัพย์ดิจิทัล นอกจากนี้อีกนัยหนึ่งที่สำคัญคือการที่ Evernorth จะเข้ามาซื้อแล้วก็ถือ XRP จำนวนมาก อาจจะทำให้ปริมาณเหรียญ XRP ที่หมุนเวียนในตลาดแลกเปลี่ยนหรือ exchanges ลดลงได้ ซึ่งตามหลักอุปสงค์อุปทาน ถ้าความต้องการ XRP ยังมีอยู่หรือเพิ่มขึ้น แต่เหรียญในตลาดน้อยลง ก็อาจจะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาได้ในระยะยาว แล้วสุดท้ายการตัดสินใจของ Evernorth ก็สะท้อนถึงความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีและระบบนิเวศของ Ripple ที่กำลังโตขึ้น แล้วก็เกี่ยวข้องกับองค์กรต่างๆ มากขึ้นค่ะ
น่าสนใจมากครับ ถือเป็นกลยุทธ์ที่เอ่อแยบยลทีเดียวในการดึงดูดเม็ดเงินจากสถาบัน แล้วนอกจากเรื่อง Evernorth แล้วยังมีข่าวอื่นอีกไหมครับ
มีอีกข่าวที่น่าจับตาไม่แพ้กันค่ะ คือการที่ Ripple ได้ประกาศความร่วมมือเป็นพันธมิตรกับ Absa Bank ซึ่งถือเป็นหนึ่งในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่ใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกาเลยนะคะ โดยความร่วมมือนี้จะเน้นไปที่การให้บริการดูแลรักษาสินทรัพย์ดิจิทัล หรือที่เรียกว่า Crypto Custody ค่ะ
Crypto Custody อันนี้หมายถึงบริการรับฝากหรือเก็บรักษาเหรียญคริปโตให้ลูกค้าอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ พูดง่ายๆก็คือบริการรับฝาก แล้วก็เก็บรักษาเหรียญคริปโต หรือสินทรัพย์ดิจิทัลอื่น ๆ ให้ลูกค้า โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าองค์กร หรือสถาบันที่ต้องการความปลอดภัยสูง ๆ ความน่าเชื่อถือเยอะ ๆ การที่ Ripple เข้าไปเป็นพันธมิตรกับ Absa Bank ในเรื่องนี้ ประเด็นนี้ชวนให้ตั้งคำถามที่สำคัญว่า มันส่งผลดีต่อ Ripple และ XRP ยังไง
นั่นสิครับ การให้บริการ custody มันช่วยเรื่องการใช้ XRP โดยตรงเลยไหม หรือเป็นแค่การขยายธุรกิจของ Ripple
มองได้หลายมุมเลยค่ะ อย่างแรก การจับมือกับธนาคารใหญ่ในแอฟริกาอย่าง เอ เอส เอ เนี่ย ก็เป็นการขยายเครือข่ายพันธมิตรสถาบันการเงินของ Ripple เข้าไปในตลาดเกิดใหม่ หรือ emerging markets ที่มีศักยภาพเติบโตสูงมากอย่างทวีปแอฟริกา ซึ่งอาจจะปูทางไปสู่การนำเทคโนโลยีอื่น ๆ ของ Ripple เช่น การชำระเงินข้ามพรมแดน
อืม
ที่อาจจะมีการใช้ XRP เป็นเอ่อ bridge currency หรือสะพานกลางในอนาคตก็ได้ค่ะ อย่างที่ สอง การที่ธนาคารใหญ่อย่าง Absa เลือกใช้โซลูชันของ Ripple ให้บริการ Custody ก็เป็นการตอกย้ำความน่าเชื่อถือของเทคโนโลยีและเครือข่าย Ripple ในสายตาองค์กรอื่น ๆ ทั่วโลก และสุดท้ายมันก็สอดคล้องกับกลยุทธ์ระยะยาวของ Ripple ที่ต้องการผลักดันให้เกิดการยอมรับ แล้วก็นำสินทรัพย์ดิจิทัล รวมถึง XRP ไปใช้จริงในระบบการเงินทั่วโลก การมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งในภูมิภาคต่างๆ ก็เป็นกุญแจสำคัญค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าข่าวทั้งเรื่อง Evernorth และ Absa Bank ต่างก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกัน คือการพยายามผนวก XRP และเทคโนโลยีของ Ripple เข้ากับระบบนิเวศของสถาบันการเงินและตลาดทุนให้มากขึ้น
ถูกต้องค่ะ ทั้งสองข่าวนี้เป็นเหมือนปัจจัยพื้นฐานฝั่งองค์กร หรือ institutional adoption ที่เข้ามาสนับสนุนภาพรวมของ XRP ในช่วงนี้ค่ะ
เอาล่ะครับ พอเราเอาภาพทางเทคนิคกับข่าวความเคลื่อนไหวจากฝั่งสถาบันมาวางรวมกันแล้ว บทวิเคราะห์ที่เราดูมา เขาสรุปภาพรวมไว้ว่ายังไงบ้างครับ
โดยรวมแล้วบทวิเคราะห์มองว่าปัจจัยทั้งสองด้านนี้ค่อนข้างสอดคล้องกัน แล้วก็สร้างพื้นฐานที่ดูแข็งแรงให้ XRP ในปัจจุบันนะคะ สัญญาณบวกจากกราฟ Cup and Handle ที่กำลังก่อตัว บ่งชี้ถึงโอกาสที่ราคาอาจจะปรับตัวขึ้นต่อได้ หากสามารถทะลุแนวต้านสำคัญที่ สาม ดอลลาร์ไปได้สำเร็จ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริง ก็อาจเป็นการยืนยันเป้าหมายการขึ้นไปที่ สามจุดห้าเก้า ดอลลาร์ และอาจไกลถึง ห้าจุดหก ดอลลาร์ตามที่คำนวณไว้ค่ะ ในขณะเดียวกันข่าวดีจากฝั่งสถาบัน ทั้งแผนใหญ่ของ Evernorth ที่จะสร้างคลัง XRP ผ่านตลาด NASDAQ และการขยายเครือข่ายพันธมิตรไปแอฟริกาผ่าน Absa Bank ก็เป็นแรงหนุนสำคัญที่ช่วยเพิ่มความเชื่อมั่น แล้วก็อาจส่งผลต่ออุปสงค์ XRP ในระยะยาว ดังนั้นหากปัจจัยทางเทคนิคและปัจจัยพื้นฐานเหล่านี้ยังคงดำเนินไปในทิศทางบวกอย่างต่อเนื่อง บทวิเคราะห์มองว่า XRP อาจกำลังเข้าสู่ช่วงเริ่มต้นของแนวโน้มขาขึ้นรอบใหม่ที่แข็งแกร่ง ซึ่งอาจจะดำเนินต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ได้เลยค่ะ
แต่ก็ยังคงต้องจับตาแนวรับสำคัญที่ สองจุดหนึ่งห้า ดอลลาร์อย่างใกล้ชิดด้วยใช่ไหมครับ ถ้าหลุดตรงนั้นไปภาพอาจจะเปลี่ยน
แน่นอนค่ะ การวิเคราะห์ทางเทคนิค การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเสมอ แนวรับ สองจุดหนึ่งห้า ดอลลาร์ ถือเป็นจุดสำคัญที่ต้องจับตา หากราคาไม่สามารถยืนเหนือระดับนี้ได้ ก็อาจทำให้รูปแบบ Cup and Handle ที่คาดการณ์ไว้เสียไป แล้วก็อาจจะต้องประเมินสถานการณ์กันใหม่ค่ะ การพิจารณาปัจจัยต่างๆ ต้องมองทั้งโอกาสและความเสี่ยงควบคู่กันไปเสมอ
ชัดเจนครับ สรุปแล้วจากข้อมูลที่เราสำรวจกันวันนี้ ประเด็นสำคัญที่ต้องจับตาก็คือ รูปแบบกราฟ Cup and Handle ที่กำลังฟอร์มตัว กับแนวต้านตัดสินที่ สาม ดอลลาร์ ถ้าผ่านไปได้ เป้าหมายข้างบนก็ดูน่าสนใจทีเดียว โดยมีแรงหนุนจากข่าวใหญ่ ๆ ในฝั่งสถาบัน ทั้ง Evernorth ที่ต้องการสร้างคลัง XRP มหาศาลผ่าน ไอ พี โอ และการจับมือกับ Absa Bank เพื่อขยายฐานในแอฟริกา ซึ่งทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเป็นสัญญาณเชิงบวกตามข้อมูลที่เราพิจารณากันนะครับ
ค่ะ สัญญาณต่างๆ ดูเหมือนจะปูทางไปในทิศทางนั้น แต่ในโลกของการลงทุน การพัฒนาเทคโนโลยี อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ แม้ว่าสัญญาณทางเทคนิคและข่าวความเคลื่อนไหวระดับสถาบันเหล่านี้จะดูเหมือนกำลังปูทางให้ XRP ถูกผนวกเข้ากับระบบการเงินในวงกว้างมากขึ้น และมีโอกาสเติบโตตามที่บทวิเคราะห์ชี้เป้าไว้ แต่ก็น่าคิดต่อไปว่า อาจจะมีอุปสรรคที่เรายังมองไม่เห็นซ่อนอยู่หรือเปล่าคะ เช่น ความท้าทายด้านกฎระเบียบที่อาจจะเปลี่ยนไป การแข่งขันที่รุนแรงขึ้นจากเทคโนโลยีหรือโปรเจกต์อื่น ๆ หรือแม้แต่ปัจจัยเศรษฐกิจมหภาคที่ไม่คาดฝัน ซึ่งอาจจะเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญ แล้วก็ส่งผลต่อการเดินทางของ XRP ไปสู่เป้าหมายเหล่านั้น แม้ว่าปัจจัยที่เราคุยกันวันนี้จะดูเป็นบวกก็ตามที นี่เป็นคำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องเก็บไปขบคิด แล้วก็ติดตามข้อมูลกันต่อไปนอกเหนือจากสิ่งที่เราได้สำรวจกันในวันนี้ค่ะ